เช้านี้กินปิ้งไก่ สวัสดีนะคะเพื่อนๆค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดุษณีสปาชาแนลค่ะ มื้อนี้มาหาอาหารเช้า ปิ้งไก่ร้านยายแดงบ้านหัวงัวเด้อค่ะ มีกับข้าวหลายอย่าง ปลาทูหัวหักก็มี สารพัดอย่างค่ะ แล้วพี่ดุษณีจะเอาอันซุปเปอร์นี่ล่ะไปต้ม ซุปเปอร์ร้านยายแดงบ้านหัวงัว มีหมูเห็ดเป็ดไก่มีทุกอย่างค่ะ มี นั่นมาเด้อมาเด้อ นี่แหละของกินประจำดุษณีสปาชาแนลก็คือวิญญาณไก่นี่แหละ มากมายก่ายกองเลยมาเด้อ เอาเอาวิญญาณไก่
บ่ลาบบ่สิ้นงัวบ่
อยากลาบอยู่หังว่าอันปัจจัยบ่ถึง <laughs> กินตามนี่ล่ะโอ้ยเงินอัน เดือนอันอุตส่าห์เข้าตั้งหกล้านเนาะบ่กินเนื้อบ่กินอันไก่กินหมูเฮ็ดจั่งใด ค่ะเพื่อนๆค่ะมาอันบ้านหัวงัว ร้านค้ายายแดงปะ ธงฟ้าประชารัฐเด้อผู้ใดใกล้ก็มาแวะ อันนี้เป็นร้านค้าของชำนี่ กาแฟสิได้เอากาแฟอยู่เด้ กาแฟหมดพอดี
กาแฟสุขภาพว่าซั่นว่าที่ละเนาะ
มากินกาแฟ กาแฟโอ้จักมันสุขภาพหรือบ่สุขภาพแล้วฟาดเรียบแล้วเนี่ยนี่
กาแฟสวมว่าซั่น
อืมอืมอืม มะละกอก็มีเอ้ยอันนี้ก็แซ่บนี่น่ากินเดี๋ยวให้มีเวลาก่อนยังสิไปผัดเดี๋ยว มากมายก่ายกองเลย ขอบคุณนะคะเพื่อนๆค่ะวันนี้อาจจะไม่ไลฟ์สดก็ได้หรือยังไงดูก่อน ดูเวลา
ดงคือเก่า บ่ มื้อนี้รอบหัว บ้านบ่
ร้านค้าประชารัฐ
โอ้เป็นอิหยังอยู่
หมูเห็ดเป็ดไก่ก็มี ของกินประจำ อืม นี่นะ มาบาทที่นี่ ใครสิเอาเป็ดเอาไก่ก็มาเป็นแม่ค้า เป็นแม่ค้าสักวันหนึ่งนะคะ หลังจากเช้าไปเก็บใบมังลัก เตรียมอาหารเพล ออม เนื้อหมู สามสิบบาท ผักไปเก็บที่สวน แกงอ่อม แกงอ่อมใส่เลือดหมู เลือดสดๆ ก็เลยกลายเป็นอ่อม มีผักแก่นขมนำเด้อค่ะผู้ใดกินผักแก่นขมเป็นบ่ ขนมจีนตำซั่ว ไม่แพ้ตลาดใหญ่เหมือนกัน เช้าเช้าคนพุ่งพล่าน ไม่ใช่ตลาดนะคะ เป็นร้านค้าขายของชำร้านธงฟ้าประชารัฐ
เก้าศูนย์เนี่ยมาอยู่เก้าศูนย์เนี่ย
ไก่ย่างหมูย่าง มีหมูยอ มีปลาร้าสับ ปลาร้ากระปุก ปลาร้าเป็นตัวตัวกระปุกละห้าสิบบาท กระปุกละห้าสิบบาท ปลาแดกตอน เอาหมู หมูนี่ไง แกง อันนี้ถุงละจังไดนี่
ถุงละโลจ้ะยาย
โลละเท่าใด
โลละร้อยห้าสิบ
อ๋อ หมูงามๆ หมูโลละร้อยห้าสิบ ออมใส่ผักกาดกระจ้อนผักกวางตุ้งไปสั่นตัวเนาะ ใส่ผักชีต้นหอม ผักอีตูบ้านเฮาซั่นละ อาหารบ้านๆ อาหารพื้นบ้าน บ้านหัวงัว ตำบลกำแมด อำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธร เช้านี้ก็จะหมดภาระ หลังเพลก็หมดภาระ จังสิได้แว่นแว่นแว่นตามบ้านนั้นบ้านนี้คือหมายถึงว่าช่องนั้นช่องนี้เนาะ ตอนนี้แว่นโมไซค์ไปก่อน วิญญาณไก่มื้อนี้งามงามงามสดสดวิญญาณไก่ ต้มจับฉ่าย ขาดซี่โครงไก่ก็ไม่อร่อย ก็โอเคนะคะเพื่อนๆค่ะก็เดี๋ยวสายๆค่อยไปคุยกันใหม่ไลฟ์สดประมาณว่า แต่ไม่รู้งานจะเสร็จหรือเปล่าไม่รู้งานหนักก็พี่ดุษณีก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่แวะเข้ามาชมช่องดุษณีสปาชาแนลนะคะ หาอาหารเบิกบานสำราญใจ ขอให้ท่านโชคดีปีใหม่